สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ เช้านี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญครับตำบลคำป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวกินไปเบิ่งอาหารบ้านๆตามฤดูกาลนำกันครับ เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องโอ้โหฝนหนาวครับหนาวมื้อนี้อุณหภูมิสิบแปดองศาครับ อากาศมามาเย็นช่วงหน้าร้อนครับพี่น้องครับบ้านเฮาอากาศเปลี่ยนแปลง เด็กน้อยก็เริ่มเป็นหวัดกันไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งแนวกินนำกันครับพี่น้องครับเบิ่งบ้านเฮามีหยังกินเนี่ยทางเขาปลารด
ค่ะเลือกว่างจานละเก้าจานละห้าสิบ
ห้วยไข่งามๆ
แก้วจานละเก้าบาท
มาเบิ่งเอาครับปลาเกี่ยวจานละยี่สิบบาทปลาย่อนห้าสิบกับร้อยบ่ครับโอ้หนาวเด้อครับพี่น้องครับจั๊กจั่นก็บ่หนาวบ่จั๊กจั่นนี่ฮะ <laughs> จักฝนจักหนาวเนาะครับโอ้ขาดอีหลีเด้อครับ อากาศมันเย็นไหมอากาศเปลี่ยนขนาดเลยจั๊กจั่นครับเบิ่งเอายังตัวละบาทคือเก่าบ่เอาร้อยละแปดสิบลงลงแน่แล้วครับช่วงนี้ครับร้อยละแปดสิบบาทจั๊กจั่นบ้านเฮาอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งโอ้ห้องอ่อนๆแน่ๆนะมื้อนี้มีแต่จั๊กจั่นตัวนี้ป๊าดโซนของกินโซนอาหารบ้านๆครับ ของกินบ้านๆจะอยู่สายนี่เด้อครับหลายบางทีก็จั๊กจั่นคือกันอ๋อเจ้าโธ่จั๊กจั่นครับพี่น้องครับแม่เรากำลังนับอยู่มีหลายอยู่นะครับจั๊กจั่นมื้อนี้ก็มาหลายอยู่นะตัวละบาทบ่แม่
จ้าตัวนี้ถุงห้าสิบตัวนี้เพิ่นเอาละจ้า
อ๋อโอ้เพิ่นเอาบ่ <laughs> เพิ่นจอง
นี่นี่ยังถุง
เจ้ามีอยู่เด้อครับเด้อครับเพิ่นมาเหมาไปของกินบ้านเฮาครับพี่น้องครับโอ้หลายนะครับคนก็ถือว่าหลายอยู่อากาศก็เย็นครับมื้อนี้ครับ
มันบ่มีเลยเนี่ยมีแต่บ่พามาแต่ฝั่งลาวนี่เนาะส่วนมาก
ของกินบ้านเฮาก็หลายๆอย่างหลายๆแนวครับทางนี้มีปลาปลาย่อนปลาโจกปลาย่อนปลาโจกปลาแก้วอู้หางเผิ้งก็มีหางเผิ้งมีแต่หางมันบ่แม่น้ำมันบ่มีบ่
น้ำมันเบิดแต่เมื่อวาน
<laughs> น้ำมันเขาเจ้าเอาเบิดล่ะเออเหลือแต่ด่าง
เอามาหอดเขาอยากก็เอาเลยเนี่ย
อืมมันเผิ้งป่ายามนี้มันน้ำมันหวานดีมันดอกไม้มันหลายนะครับยาม
ได้สี่ขวดน่ะ
ตัวนี้เฮาขายจั่งใดซั่นแม่ฮัง
ชิ้นละห้าสิบบาท
ชิ้นละห้าสิบบาทเจ้าเอาไปปิ้งเนาะเอาไปปิ้งไปนะ
จะเอาไปปิ้งกิน
อยากได้แต่น้ำมันดอกผมเอาไปใส่น้ำร้อนนะครับไปใส่น้ำร้อนใส่บักนาวจั่งซี้
กินใส่หอนใส่มะนาวกินบ่เฮ้ย
แม่นมันจะชุ่มคอครับนี่เห็ดบดเด้อครับห่านเมลอนครับมีของป่า ของป่ามากกับแม่นเพิงแล้วน้ำเพิ่น จั๊กจั่นฮ้องหลายอยู่เด้อครับตลาด โอ้บักเขือ
บาทสิบบาทบักเขือสิบบาท ถุงละสิบละสิบ
มีแต่สิบบาทสิบบาท อันบักเขือเหลืองๆ
บาทครับนี่
เก้าบาทบ่พอบักเขือ
แม่น
บักเขือ
นี่นี่
บักเขือราชินี
นี่เหลืองน้ำผึ้ง
<laughs> บ่ทันกินเองแม่นบ่
สิบบาทครับเนี่ยกินเล่น
น่ากินเล่นนะว่าเรา
กินซิม
เอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
บ่ได้ฉีดหวานฉีดยาซีมโลด
ครับ
บ่ฉีดยาของทุกอย่างบ่เคย
ของสุอย่างบ่ฉีดยาเราไอ้พอ ทั้งนี้แม่นปลาหยังกันครับแบบ
ปลอดสารปลอดสาร
ปลาปลาอิหยังครับ ปลาหยางบ่แนวนี้ครับ
สิบบาทสิบบาทสิบบาท
มัน ยังสดๆอยู่ตัวนี้ ยังหายใจอยู่ ปลายาง โอ้มาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ตลาดนัดย่ำเสาร์ๆครับ ตลาดนัดเสาร์วันเสาร์ บ้านนาเจริญ
มองมา
นี่ บักยางบักยางบ่ซื้อให้ยายเตบ่ เอออย่างเดียว เออซื้อไปแม่จะกินกับข้าว <laughs> คือได้ไข่อิหยังมานำมื้อนี้คืออยู่ผู้เดียวมื้อนี้
เบ้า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 
ทำแม่เราไปใส่กันครับ เราไปเลาะบ่
ใส่ล่ะ
มันเพิ่นปลาทิ่มแล้วบาดเพิ่นหนาวเพิ่น อ๋อตัวนี้ไข่บ่
เอิ้นเบ้า ข้างในเป็นนาง
อืมเป็นนางเป็นกุจีเนาะสุดแบบสมัยเก่าเลย จักบาทนี่มักมักยาง
เก้าบาท
เอาอยู่ ไว้ใหญ่ใส่ นี่ เอา มันสุกแล้วบ่ครับ
สุกแล้ว
เอาเอาตัวนั้นเนาะ
เอาวะ แซ่บ
เอาเอามาลองมึงด้วยล่ะครับ บ่ผมบ่ทันเคยกินเลย
คนเขากินกับข้าวทุกคนเขากินกับข้าว
ผู้ลางคนแม่เฒ่านี่แหละ <laughs> แม่เฒ่าผมเมื่อนั้นเรากินกับเขาว จงเงินให้นะเฮา เงินนะ เห็นเรากินกับข้าวอะไรยังมาเบิ่ง ซื้อไปให้เราเบิ่งอีกก่อน มีเบามีบักยางครับตัวนี้บักยางเด้อพี่น้องตัวนั้นเบา
มากับนุ่ม
บักยางบักน้ำนมเนาะ เพิ่นมีกุ้งฝอยนำมื้อนี้อีแม่เราเลาะใส่บุ นี่ครับกุ้งฝอยใหม่ๆ ตัวนี้ก็แมงกุจี กุจีตัวดำๆ ของกินบานๆอาหารตามฤดูกาลเฮาครับพี่น้องครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นของป่านะ เป็นของป่าเป็นของกินบานๆเฮาครับ หึ ก็นั่นแหละยังวะ เมื่อนะข้อยเห็นเรากินกับข้าวไหม บักยางบักน้ำนมครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าเพิ่นกินกับข้าวซื้อไปให้แม่เฒ่าลอง เรากินกับข้าวอีหลีเลย
ม่วงเบา
โอ้เพิ่นได้มาแล้วบักม่วงเบา
ม่วงไรผู้ลงพวกคือเป็นคนด่าหัวแล้วม่วงเบา
ไป
ไปนั่งกินวันจันทร์ด้วย
บักม่วงเบาเบายังได้หนักอยู่แล้วสิว่า ครับบรรยากาศบ้านเฮาครับบรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮาเช้ามื้อนี้ครับ อากาศเย็นๆมาหนาวจังไดดุมาหนาวเดือนมีนาครับ อากาศหนาวหนาวครับพี่น้องครับผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮามัดละห้าละสิบคือเก่า ของกินบ้านๆคือเก่าครับพี่น้องหาเบิ่งโอ้เห็นแต่ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงแมงจีนูนบ่ฮู้ว่ามีบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
มันเทียบบ่ได้
เขียดแห้งเขียดแห้ง ร้านแม่น้อย อ๋อเพิ่นได้ปลาแม่น้ำโขงมาหลายอยู่เด้อครับ
มีอยู่ตัวเดียวเนาะ
หือ อืม แม่นบ่ เพิ่นเอาปลาโจกปลาโจกเฮ็ด ปลาโจกปลาตองปลาอีกำพุ่นครับพี่น้องครับมีอยู่เด้อครับปลาอีกำปลาญ้อน เพิ่นกำลังขอดเกล็ดก็แม่นปลาอีกำคือกัน
ไปไหนน้ำมันหน้านั่น
<laughs> ไก่บ้านไก่บ้านเป็นโตๆ
มี
ติดราคาเรียบร้อยครับ ไข่มดแดงเบิดบ่ครับมื้อนี้
ตาน้ำมัน
แม่เราหาไข่มดแดง
อาทิตย์มื้ออื่นจังจะได้กิน
ครับ โอ้
เขาไม่
<laughs>
วันเสาร์นั่นลูกค้ามันหลาย
เค็มนั่นใส่ค่ะ
วันเสาร์ลูกค้าเหมาเบิด
ใส่ห้าใส่ห้า
แต่นี่ช่างไปหาร้อยยังบ่พอเราอยู่
สิเป็น ป๊าด ช่วงนี้ช่วงฤดูไข่มดแดงครับแม่
สั่งไว้สองข้าง
<laughs>
ไก่ก็คือยกให้เขาเจ้าเบิดโลด
ครับ
ใส่หอลุงค่ะ
ค้าหลายละ
ลูกค้าหลายลูกค้าหลายครับ
มาสื่อว่า มาสื่อของมาถือขึ้น
เสาร์ คนซื้อหลาย
มันของมันสดเขาเจ้าก็จองสนั่นนะมันเป็นของบ้านเฮานำเนาะ
มือต่อมือนะ
ครับไข่มดแดงแม่เราหามื้อต่อมื้อครับถ้าพ้อกันอีก
สิบบาทไก่บ้านจ้า
ก็สิแม่นวันอาทิตย์ ปลาญ้อนมีตัวใหญ่ๆ ปลาญ้อนในโนดจานนี่น่าจะร้อยหนึ่งครับ
แลมันเฮ็ดหมดละขยาก็ได้
สิบบาทนะจ๊ะ
ครับผม <laughs> มาคือเก่าเด้อครับแมง
บ่จักว่าเขาซื้ออหยังซ้ำลืมล่ะ
จีนูนแมงจั๊กจั่นนำเบยโนดยังมีคือเก่า ผู้ใดอยากได้ก็ทักหาในเพจครับ
เก้า
แมงจีนูน คือเก่าครับร้อยต่อห้าสิบคือเก่าบ่นี่แมงแมงอันนี้
จักรจันทร์บอก บ่แปด แปดสิบโตต่อห้าสิบ
อ๋อแปดสิบต่อห้าสิบบาท
มันมันหลายเด้มันไข่มันหนัก
อ่าแมงจีนูน ดีจั๊กจั่น มันไข่เด้หั้นแม่นบ่ไข่ไข่มันเต็มท้อง
แม่นจับสั่งเอาโลด
อืม
แต่ว่ามันได้หลายอยู่
พู้นน่ะ <laughs> หลายเดะเนาะคันแม่นนับมันก็เลยร้อย
เมะเลย
ร้อยร้อยกว่าพู้นละ
ประมาณร้อยแปดสิบโตนี่เพราะว่านับเบิ่งใส่กันอยู่
อืม เพราะว่าเรา
จ้า
เพิ่น
น่ะเขาให้ใบร้อยอันยะเลยบ่บาทนี่
เพิ่นเบิ่ง
เขาบ่ได้ถือเขามานะ
นับนับใส่ถุงแล้วไปชั่ง ทีนี้เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยติดอันนี้จั่งซี้ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้มันไข่เด้อครับเนี่ยไข่เต็มท้องเลย พ่อเลาสิกินบ่วะ
ถุงละร้อยพ่อเอาห้าสิบก็ได้
เอื้อยเอาให้ผมจักห้าสิบนะครับ
จ้า
สิซื้อมาให้พ่อตำลองเบิ่งนะ
ตำใส่หมกม่วงเด้อแซ่บแซ่บเฮ็ดมาล่ะ
แม่นๆเอาไปให้ผู้เฒ่าตำลองเบิ่งนะครับ มันไข่เด้อครับพี่น้องนี่มันไข่แบบ
ที่โน่นบ้านนั้นเขาเจ้าก็บ้านเฮาต่างกัน
มันสีต่างครับแต่ว่ามันไข่คือกันเด้อ
มันตัวบ่ทันใหญ่
บ้านเฮาตัวแดงๆ
บ่
แม่นครับ
แดง
บ้านทำเป็นที่โน่นคาง
อืม ตัวนี้มันออกตัวเข้มๆกว่าแต่ว่ามันก็ไข่คือกัน ไข่เต็มท้องคือกัน แนวนี้บ่ครับ
ค่ายสี่เพิ่นว่าหูละเจ็ดละแปดสี่สิบหูหนึ่ง
มันฮู้ <laughs> ฮู้หนึ่งสามสิบสี่สิบตัว
เออ
มันหมุนลงไปอยู่นำกันจั่งใด
มันเป็นทำอยู่บาทนี่
มันหมุน
มันเป็นทำลงไปเป็นเวิ้ง
อืม
มือใส่เอาใส่เอาละบาทนี่
ซื้อมาให้พ่อตำกันครับจักห้าสิบบาท จ่ายเงินให้แหน่ <laughs> แม่บ้านแม่บ้านจ่ายเงินให้แหน่ จั๊กจั่นมันก็หนาวมื้อนี้มันก็บ่ร้องแล้ว
แม่นบ่ทันห้องอยู่
มันมักแดดๆเด้จั๊กจั่นนะ มาเบิ่งเอาเด้อครับร้านนำเอื้อยนุช มีของป่าแมงจีนูนจั๊กจั่นครับ นี่คือกันจั๊กจั่น มีจั๊กจั่นเห็ดบดหน่อไม้สดก็มีครับไป เดี๋ยวเราเลาะเข้าไปข้างใน อืม อากาศ อากาศเย็นแบบเป็นตาย่างดีขนาดครับ อากาศเย็นเย็น หึ เขาสั่งเคฟ ใช่ก่อ หน่อไม้สด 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 หน่อไม้เลี้ยง มีเห็ด มีหน่อไม้ครับ นำเอื้อยเลาคือเก่านี่แหละ เลาขายอยู่หลายๆตลาดครับ สดสดสดอีหลี โลเท่าใดครับเห็ดบดเราเดี๋ยวนี้ ขีดละซาวบาทเด้อครับพี่น้องครับ โลละสองร้อยเนาะ เห็ดฟางบ่ได้บ่ครับเอื้อยมื้อนี้
เฮ็ดเฟืองเบิด มันบ่หลายเหลือจานเดียวนั่น
เห็ดฟางเอื้อยละเบิดเด้อครับ เหลือแต่เห็ดบดกับเห็ดขอนครับช่วงนี้ครับ
แต่เฮ็ดบดกับเฮ็ดคอนจำวันนี้
งามๆอ่อนๆจั่งซี้เลย ป๊าด หน่อไม้เพิ่นคือออกหลายคักแหม มี มีปลาโขงพร้อม <laughs> ปลาโขงมันแก้วโขง มีปลาครับทางนี้ ปลาแม่น้ำโขง หน่อไม้เลาคือคัก นี่บ่ครับเขาเอิ้นปลาเปี้ยนบ่เนี่ยนะ ผมละว่าแต่ปลาตะเพียน
บ่แม่นปลาตะเพียน
อ๋อ ครับ เออ มันปลาเปี้ยน มันคล้ายๆกันเนาะ มันหางเหลืองๆปลาเปี้ยนเด้อครับ เพิ่นเอิ้นปลาเปี้ยนนั่น อืม หน่อไม้สด โอ้ หน่อไม้เพิ่นออกหลายแรงเด้อครับช่วงนี้ครับ แม่นบ่ ถามเลาเบิ่งติ เลาใส่น้ำยานางไว้นำบ่ ซาวบาทอยู่บ่ครับตัวนี้ เอาติล่ะคันเจ้าสิเอาไปแกง
ถุงละเศร้าบ่
หน่อไม้สดนะครับ
มีแต่แบบนี้เนาะ เป็นโรคที่หยังเขาสิกินแต่ปลา เบิดค่ะ
ป๊าด มา มาบ่ทันเพิ่นเด้อครับ หน่อไม้เพิ่นพู้นนะ มันขายดีแรง หน่อไม้ช่วงนี้มันนอกฤดูนะครับพี่น้อง มันก็ขายดีแหน่จักหน่อยล่ะ ออกนำบ่ทัน ผัก ผักบ้านเราเริ่มบ่มีแล้วเด้อครับ เริ่มเบิดแล้ว มีนิดๆหน่อยๆ บ่ บ่ทันได้ซื้อบ่ เห็ดบดเห็ดกระด้างปลาแม่น้ำโขงแล่แล้วครับ โขงแท้เป็นปลาโจกนะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราเลาะเข้าไปทางใน ในไหนเพิ่นครับว่ามีหยังกินแหน่เนาะช่วงนี้เนาะ แต่ว่าของกินบ้านๆที่หลายอีหลีก็แม่นประตูทางเข้าครับ เนี่ยข้าวโพดข้าวเหนียว มัดละซาวเอาบ่ ให้เด็กน้อยบ่ มัดละยี่สิบบาท เอาหนึ่งมัด เอาที่มันน่าจะส่ำกันละมั้งอ่อนคือกันเนาะครับ <laughs> ใครก็ไปซื้อไอ้เม็ดเหลืองๆอะ แบบนี้มันจะหวานกว่า
หวานบ่หวานแล้วนี่ก็แนวแห่หอยแหนแล้วนี่
<laughs> เอาไปแหนนำทาง
แถมมา
<laughs> แถมพร้อมไหมครับแถมให้พร้อม ช่วงนี้จะเป็นหน้าข้าวโพดเด้อครับพี่น้องโอ้พี่ผักบ้านก็ยังหลายอยู่ มีผักมีบักแตง ผักบักแตงบักเขือครับ หน้านี้ข้าวโพดหวานครับกำลังออก ข้าวโพดเนาะข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเหนียวครับช่วงนี้ <laughs> ข้าวโพดข้าวโพดหลายอีหลีช่วงนี้ พี่บักขามหวานไหม เอ้า <laughs> ซื้อของบ่ครับ
ได้อีหยังก็ได้
ขามหวาน โลละร้อย บักโม่สวนบักโม่ไร่นากำลังมาคือกันครับ ไปเดี๋ยวรอไปทางพี่พี่น้องครับ อากาศเย็นเย็น แอดก็จะมีน้ำมูกด้วยครับถ้ามันหนาวๆมาเนี่ย บ่ได้เป็นหวัดนะพี่น้องแต่ว่าอากาศมันหนาวครับ ป๊าดติโธ่ เป็นมืดๆครึ้มๆมันฝนจะมานี่แหม เออมันฝนมันตกนะครับมันตกทางอื่นแล้วมันมาหนาวบ้านเราบ่ ทางนี้จะเป็นร้านขายปลา ปลาดุกปลานิลครับ ขายดิบขายดีอีหลี ย่างแล้วก็มี อาอากาศหนาวมาแอดมีน้ำมูกเด้อพี่น้องครับ บรรยากาศอากาศเย็นอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ สิบแปดองศาแหมปกติมันต้องร้อนนะครับช่วงนี้ มันกลับมาหนาวอีกรอบหนึ่ง ปรับสภาพนำก็บ่ทันครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยว พี่เห็ดฟางเพิ่น เห็ดฟางก็ยังพอมีได้กินนะครับช่วงนี้เป็นหน้าเห็ดนี่แหละครับเป็นหน้าเห็ดปลูกนี่แหละ โอ้ อากาศเย็นหลาย ลมหนาววีวี ร้านแม่แหม่ม มีเขียดครับ เป็นจั่งใดน้อครับทางนี้หมานอยู่บ่
ใครแน่ใครแน่
ไคแหน่อยู่เนาะ <laughs> มีเบ้าคือเก่าครับเบ้า ของกินหายากบ้านเรา แต่ก่อนน่ะบ่อึด เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีนะ แมงสร้าง
ได้หยังล่ะฮะแม่มันตะปอกซ่าบานนั่น
แม่งยังก็
ตะปอกมันสร้าง
<laughs> ตกป่องแมงสร้าง <laughs>
สร้างยังไงเนาะ
นั่นล่ะโอ้จะเบิ่งหน้ามันติล่ะ
ไข่มดแดงก็มีครับ
จะเบิ่งหน้ามันติล่ะแม่งสร้าง
ตัวน้อยๆนึงยังว่าแม่งสร้างอยู่
จะเบิ่งหน้ามันติล่ะหน้าคือสร้างได้หันง่วงเป็นง่วงออกมา
<laughs> เออ อีหลีหน้า
แต่เขามาสิเอิ้นแม่งสร้าง
หน้ามันเหมือนเหมือนหน้าช้างเนาะ
สร้าง
แม่งสร้างนี่แหละ
<laughs> ช้างน้อยเนาะ <laughs>
หน้าตาหน้าตาเขาเอาที่หน้าตา
ก็อาจจะหน้าตา มีเขียด มีไข่มดแดงคือเก่าเด้อครับทางนี้ พวงมาลัยไหว้พระก็มีงามงาม
จ้าบ้านบ่ถือเนี่ยหัวเรียบร้อย
กินบ่เป็นครับแบบนี้ ผมไปสั่นเล่นซื่อซื่อเดะแต่กี้
มันยำบ่ได้มันยำบ่แหลก
เขียดตะโม้ เขียดอีโม้มีคือกัน เขียดรวมรวม เขียดน้อย เขียดตาแอ๋ยังพอมีได้กินครับมื้อนี้ครับ ตลาดนัดบ้านเราเช้าวันเสาร์ครับ ตลาดนัดเช้าวันเสาร์ ผู้ใดมาบ่เห็นอยู่นี่ มื้ออื่นก็ไปพ้อกันวันอาทิตย์เด้อครับ ร้านแม่แหม่มขายพวงมาลัย
อย่างนะจ้า
โอ้ คนมาหลายเด้อครับมื้อนี้มันอากาศมัน อากาศมันน่าย่างหั้นนะพี่น้อง ถ้ามื้อใดมันร้อนเนี่ย ผมไป โอ้ย หกโมงเนี่ยผมไปเริ่มจะบ่มีคนย่างแล้วครับ เพราะว่าเสาร์นี่ก็ถือว่าคนหลายอยู่ เพราะอากาศมันเย็นคนก็แบบย่างชิลชิลเนาะครับเนาะ แล้วถ้ามันแบบร้อนหลายก็ โอ้ ผมไปหกโมงผมก็
ถ้าถ้าสักบาท
จนว่าเพิ่นเก็บร้านหั้นนะครับ แทบจะบ่มีคนหกโมง หกโมงกว่าเจ็ดโมงนี่ แม่ค้าก็จะเริ่มเมือกลับ เก็บของกลับหั้นนะ
มันตลาดเฮ้ย
โอ้ เลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ของกินบ้านบ้านก็ยังหลายครับ โซนพู้นล่ะ ประตูทางเข้าฝั่งทางตะวันออกนะครับ มันจะหลายแรง มีไข่มดแดงเพิ่นก็มีอยู่ทางนี้ มีไข่มดแดง มีหน่อไม้ มีเห็ดครับทางนี้ ไข่มดแดงครับพี่น้องครับ ห้าสิบบาท มัน มันจากลมมาหั้นนะพี่น้อง มันอยากลมมาแหน่เพิ่นก็แหย่บ่ค่อยหลาย มดแดงมันแหย่ยากถ้ามันลม มันบ่เข้าตาหั้นนะ เอาขนมนี่บ่ล่ะให้ลุง
รถก็ไม่ต้องไปกินมัน
เออ เอาลองให้เพิ่นเบิ่ง เผื่อเพิ่นกิน เอาลองให้เพิ่นเบิ่งดู
มื้อนี้ มื้อนี้มีเด็กถือของเว้ย
<laughs>
มาอีหยังหันม่วงๆอ่ะ
หมักยาง ซื้อไปให้แม่เฒ่าแล้วหมักยาง
พวกนี้คือกินเป็นตัวหัวเลย
ไปเลาะชมบรรยากาศนำกันต่อครับพี่น้อง โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นระเบียบกว่าเก่าเพิ่นคูนดินใหม่เนาะ เออเพิ่นปรับดินใหม่ครับแถว โซนนี้จะเป็นโซนผักบ้าน ผู้เฒ่าบ้านเราหามาเองขายเองคือกันครับ อย่างละห้าละสิบเลยฮะ อืม ของกินบ้านเราส่วนหลายจะอยู่โซนพู้นนะครับพี่น้อง หึ <laughs> หม้อน้อยซาวห้าหน่วยบักใหญ่แม่นบ่ ป๊าดร้านปิ้งเพิ่นก็ ย่างนำก็สิบ่ทัน ของกินสำเร็จอาหารสำเร็จก็มีหลายหลายครับมาหาเลาะเบิ่งเอาครับ <laughs> ป๊าดเพิ่นหยอกกัน ผู้บ่าวน้อย อืม <laughs> อ้อเห็ดเพิ่นใส่ผักอีตู่ไว้พร้อม เห็ดขอนแต่ว่าได้ซื้อแล้วเนาะมื้อวาน ตัวนี้แฮ่งดอกงามนะ เห็ดขอนเห็ดบดครับ เป็นเห็ดปลูก โอ้คือฝนสิตก ป๊าดเห็ดฟางเพิ่น โลเท่าใดเนาะครับเห็ดฟาง โลละหนึ่งร้อยบาท อืม เบิ่งเอาเด้อครับแล้วแต่หม้อง บางหม้องเพิ่นก็ขายร้อยซาวหั้นนะช่วง ทางนี้ร้อยเดียวครับ ช่วงนี้กินเห็ดฟางแล้วครับพู้น โอ้หลายอยู่เพิ่นเอามาหลายในถุงก็มีบักหลายเลยครับ ในถุงในตะกร้าเพิ่นนะ เบิ่งลูกค้าเพิ่นกำลังเลือกเอา ออนซอนหม้องให้เลือกได้นี่แหละครับเห็ดฟาง ป๊าดอากาศเย็นหลายครับ ทางนี้จะเป็นมัน เป็นมันเป็นแตงไทย แตงไทยแตงโมหึ มะเขือเราคือถุงใหญ่แต่บัด แม่ขายจั่งใดมะเขือราชินีโอ้ถุงละหกสิบบาท เป็นราคากว่าหมู่เนาะมะเขือนี่ มะเขือแนวอื่นผักบ่ปานใดเดะ ทางนอกก็จะประมาณนี้ครับมีแตงโมมีนี่ล่ะโอ้ผลแคนตาลูป แคนตาลูปทางพู้นโลละยี่สิบบาท มีแคนตาลูปมีบักฟักทองครับ เอาปิ้งไก่ให้เด็กน้อยบ่ เอาปิ้งไก่หรือข้าวจี่ เดี๋ยวเอาข้าวจี่ อากาศ ข้าวจี่เหลืองๆ กับบรรยากาศอากาศเย็นๆครับเข้ากันคักละ ว้าดบรรยากาศบ้านเฮาครับมื้อนี้ครับ
จ้า
เจ้าสิเอาหยังเอาปิ้งไก่หรือเอาข้าวจี่
นี่ค่ะ
<laughs> ข้าวจี่ฮ้อนๆครับพี่น้องครับ แม่บ้านก็สองจิตสองใจจักอยากได้ปิ้งไก่จักอยากได้ข้าวจี่หันหน้าหันหลังอยู่
หอนอยู่อยู่ในไฟ
<laughs> ฮ้อนอยู่ ข้าวจี่ฮ้อนๆเด้อครับ นำเอื้อยเลาขายอยู่นี่แหละ ติดถนนดำนะครับทางนี้ บรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศการค้าการขายครับเสาร์นี่เสาร์วันเสาร์ครับ ตลาดนัดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญ ตำบลคำป้อม อำเภอเขมราฐครับ จังหวัดอุบลราชธานี